เอาสามสอง
ครับสอง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้DocKen สัญจรมากทมครับ เอ่อไม่ทราบว่าคุ้นกับ
อ่ะวันนี้อาจจะมี reflect ของ
นี่
face shield ผมต้องนำตัวเลยครับผมก้าวโลเบี้ยวครับสวัสดีครับ
เปิดเปิดเลยเปิดเลย face shield เลย
เปิดเลยเปิดเลย อันนี้อ่ะ นี่ครับก้าวโลเบี้ยวครับ
อ่า อ่าพี่ก้าวนะครับอันนี้เสี่ยเต่านะครับ
สวัสดีครับผมเต่านะ
อ่า
ครับ
ครับ
สมัยก่อนนี่เตะฟุตบอลครับสนาม
สนามในหมู่บ้านสนามปูนธรรมดาข้างถนน
ข้างถนนเลยอ่าถนนปูนเลยครับลูกบอลพลาสติก อ่ะตอนนี้นักวิ่งสว
อ่า
เสี่ยนี่
คุยกันเรื่องการวิ่งอ่ะถาม
คนแรกเลยครับ
ครับ
นี่
เรื่อง
ผม
คนนี้เลยครับที่ แรงบันดาลใจผม
ครับ
เขาวิ่ง แล้วเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งผมเลย เกิดอะไรขึ้นครับอ่ะมีแรงบันดาลใจยังไงอ่ะยังไงเริ่มยังไงเสี่ย
การการวิ่งเนี่ยเราเราความตั้งใจของเราตอนแรกเราต้องการจะวิ่งเพื่อเพื่อลดน้ำหนักเพราะว่าน้ำหนักมันเกินมาตรฐานนะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็พอวิ่งไปได้สักพักหนึ่ง มันไม่ลงนะยิ่งวิ่งมันยิ่งอ้วน <laughs> วิ่งแล้วมันหิว
อ๋อวิ่งแล้วหิวก็กินใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่ากว่าจะได้ศึกษาเพิ่มเติมอ่ะวิ่งจนตัวเองเจ็บไปก่อนแล้ว
อ่า
อ่าเพราะว่า
ไม่พักเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ยอมฟังร่างกายเราเองนะการวิ่งมันต้องฟังร่างกายตัวเองต้องฝึกซ้อมให้ดี ยืดเหยียด ทั้ง warm up และ cool down มันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ซึ่งพวกนี้ถ้าไม่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม
เราไปนึกว่าเรายังไหวทั้งทั้งที่อายุเรามันไม่โอเคแล้วอะมัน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 ไม่ใช่เด็กๆที่มันจะฟื้นฟูได้เร็วๆหรือ
อืม อืมอืม
sprint ได้เลยอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ ก็อันนี้แหละครับก็เลยทำให้เราต้องมามองเรื่องการวิ่งอย่างจริงจังถ้าเราจะวิ่งจริงๆไม่ใช่ว่าคิดว่าเราวิ่งมันการวิ่งมันเป็นเรื่องง่ายเหมือนเดิมมันไม่ใช่อะ ใช่ไหมครับ
รองเท้าอะไรพวกนี้อุปกรณ์สำคัญด้วยเนาะ
รองเท้าอุปกรณ์สำคัญนะครับ
เสียตอนนั้นนี่ห้าห้าหกปีแล้วเนาะ
ครับผม
ห้าหกปีนะครับที่ที่เขาวิ่งนะครับแล้วก็ตอนนั้นนี่โหผมไอดอลผมเลยคนหนึ่ง
ไอดอลผมด้วยครับ
สตาร์สตาร์ว่าเลยครับ Strava เลยครับติดตามอะไรว่า
ไอดอลผมด้วย
Strava ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ครับ
แต่พอพอสักพักหนึ่งเขาบาดเจ็บผมก็เอาแล้ว ลูกพี่ผมไปซะแล้วแล้วก็ทิ้งผมเลยครับ
<laughs> ไม่วิ่งอ่ะไม่วิ่งอยู่พักหนึ่งครับผม
อ่ะอันนี้โกเก้าครับนี่คนนี้
คือต้องบอกกันว่าจริงๆอ่ะ ผมก็นี่ก็ไอไอดอลผมแล้วก็หมอหนึ่งก็เป็นไอดอลผมเหมือนกันคือผมเนี่ยต้องบอกกันว่าผมไม่สามารถวิ่งได้เพราะว่าเข่าด้านซ้ายผมมีปัญหาเรื่องน้ำในหัวเข่ามันทะลุมาหลังเพราะฉะนั้นมันต้องทำการผ่าตัดใหญ่
อืม
จากนั้นเมื่อผมไม่ทำการผ่าตัดใหญ่ผมก็ต้องพันไว้แต่ผมสามารถวิ่งได้และสามารถเดินเอ้ยไม่พูดผิดสามารถเดินได้
อืม
เดินด้วยเพจเก้าเพจแปดจุดห้า
อืม
หรือเพจสิบอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนขายาวเดินเร็วเพราะฉะนั้น
อืม อืม
รองเท้าก็มีส่วนเพราะฉะนั้นรองเท้าที่ได้จากนักวิ่งสวที่ได้มามันก็ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจเพราะว่าถามว่าตัวผมเองผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ารองเท้ายี่ห้อไหนใส่แล้วดีสำหรับการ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 เดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม <laughs> อ่า อืม อืม อืม
ก็ได้จากดู Youtube หมอนะครับที่ที่ทำให้รู้ว่าอ๋อใส่รองเท้าคู่นี้ยี่ห้อนี้อ๋อมีมีมีเอฟเฟกต์ยังไงหรือมีผลดีผลเสียยังไงเราก็ได้หมอเป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณครับที่ที่ติดตามนะ
ครับผม
อ่า
แต่ผมก็นี่แหละครับนี่นี่นี่คนนี้ก่อนเลยเรื่องนาฬิกานาฬิกาสมัยก่อนไม่รู้เรื่องหรอกครับ
<laughs> เออ ครับผม
ทีนี้ อ่าแบ่งเวลายังไงสมัยก่อน เรื่องตอนวิ่ง
ตอนนี้
กับทำงาน
เรื่องเรื่องเรื่องแบ่งเวลาเนี่ยจริงๆทุกคนมีเวลาเท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเราต้องดูเวลาที่เหมาะสมกับกับเราจริงๆอย่างของผมเนี่ยผมจะวิ่งตอนเช้า
อืม
เนื่องจากว่าเราตื่นเร็ว อ่า ทำไมถึงเรียกว่านักวิ่งสว
อ่า
เพราะสวเนี่ยพออายุมัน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 ขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ
นอนเร็วนอนเร็วตื่นเช้า อ่า
ผมว่าทุกคนเนี่ยจะมีก็คือเราจะเริ่มนอนเร็วขึ้น
อ่า อ่า
ตื่นเร็วขึ้น
อ่า
อ่าผมก็เลยปรับเวลามาวิ่งตอนเช้า อ่ามันมันมันสะดวกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอากาศดี
อืมอืม
อืม
นะครับคนไม่มาก
อืม
เนื่องจากว่านักวิ่งที่ยังไม่ใช่สวก็จะตื่นสายกว่าพวกเราเราก็ได้เปรียบ
อืมอ่าอ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเช้าวิ่งเย็นนั้นจะบอกว่าผมก็อาจจะไม่ใช่สวถูกไหมครับ
อ่า
ใช่ไหม
ถล่มตัวเองตลอดครับ ครับผม
แล้วแล้วอ่า การที่ เราเราพักการพักผ่อนสำคัญ
ครับ
สำคัญเนาะ
ใช่
แล้วตายตัวไหมที่ว่าจะต้องมีวิ่งวันนี้วิ่งอาทิตย์หนึ่งจะต้องวิ่งกี่วันอะไรยังไงมีฟิตไหม
อ่า ผมผมวิ่งอาทิตย์ละประมาณสามวัน
อืม
โดยโดยโดยรวมก็จะจัดตารางไว้สามวันก็คืออังคารพฤหัสเสาร์
อืม
วันอาทิตย์คือวันพัก
อืม
จันทร์ถึงจันทร์พุธศุกร์เนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาก็อาจจะเวทบ้าง
อืม
อ่าวิดพื้นออกกำลังกายที่ง่ายๆ
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องออกไปข้างนอกบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราจัดเวลาอ่าอาจจะมา บางวันก็ถอนหญ้าตัดอะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นการยืดเหยียดร่างกายไปด้วยนะฮะมันไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายไอ้ชนิดที่
อืม ได้ได้ อืม หักโหม
ต้องไอ้นั่นอย่างเดียวใช่ไหมฮะผมว่าการทำงานบ้านนี้จริงๆเป็นการออกกำลังกายที่ดีพอสมควร
อืมอืม
โอเค
มีเสียมีอะไรให้กำลังใจ
นักวิ่งที่อยากจะกลับมาวิ่งใช่ไหมครับครับผม
นักวิ่งที่อยากจะกลับมาวิ่งหรือ ที่บาดเจ็บอย่างเสียอ่าเสียบาดเจ็บไปเนี่ยนานมากเลยนะ
ครับครับผม ฮะ ครับผม
นาน
ปัจจุบันก็ยังเจ็บอยู่
อ่าฮะ
นะฮะเรื่องเรื่องเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยผมผมคิดว่ายิ่งถ้าเป็นนักวิ่งที่ต้องเรียกว่าสวอย่างพวกเรานะฮะอายุเกินสี่สิบขึ้นไปแล้วกันนะครับ
อะไร
อ่าครับโอเคอ่า
สี่สิบถึงสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ย
อะไรไม่ค่อยอะไรหายาก
อ่าอะไรหายาก
ผมผมผมเชื่อว่าถ้าไม่ดูแลหรือไม่ศึกษาข้อมูลจริงๆเนี่ยคุณจะบาดเจ็บได้ง่ายมากเพราะว่า เพราะว่าร่างกายเรามันไม่เหมือนไม่เหมือนวัยรุ่นแล้วนะฮะ flexible
อืม
ความความยืดหยุ่นเนี่ยมันน้อยลงเพราะฉะนั้น
การยืดหยุ่น อืม
warm up และ cool down สำคัญมากนะครับสำคัญมากๆเลย คืออย่าคิดว่า สำคัญแค่ warm up แล้วก็ไปจัดการ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเลิกไม่ cool down สำคัญมากด้วย เพราะฉะนั้นนักวิ่งทุกคนที่อยากจะกลับมาวิ่งนะฮะหรือออกกำลังกายก็ตามผมเชื่อว่า คุณต้องศึกษานะครับว่าอะไรมันทำให้บาดเจ็บอะไรมันทำให้เราบาดเจ็บน้อยลงอะไรทำให้เราไม่บาดเจ็บเลยพวกนี้ โค้ชหมอ นะครับมีส่วนก็คือพวกที่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรพวกนี้นะให้คำปรึกษาเราได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสไปขอคำความรู้เขาจะทำให้เราออกกำลังกายได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ
อ่าผมผมก็ตอบคำถามเดียวกันว่าถ้าเกิดสมมติอย่างเกิดอะไรก็แต่ถามผู้รู้หรือถามหมอก็ก็อยากจะคนไหนที่บาดเจ็บก็ดูช่องของหมอครับช่อง
ขอบคุณครับ
Youtube หมอ ส่วนผมก็บอกว่าตัวผมเองเนี่ย
<laughs> โอ้โหนั่นกันเองเลยนะ
อ่า ตัวผมผมเองบอกว่าผมผมผมอาจจะวิ่งตอนเย็นแต่ผมไม่ได้วิ่งผมเดินตอนเย็นเพียงแต่ว่า คำถามเดียวกันที่หมอถามถามพี่เต่า
อืม
คืออ่าผมก็ถ้าสะดวกผมก็จะเดินตอนเย็นออกกำลังกายแต่ไม่ได้ไม่จำกัดแต่อย่างน้อยขอให้อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสักสามวันวันที่เหลือก็เล่นเวทเล่นเวทเอาออกกำลังกายวิดพื้นหรือว่าเล่นดัมเบลเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะวิ่งวิ่งใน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 เฟสที่เร็วเหมือนนักวิ่งได้เพราะนั้นผมก็จะบอกคนที่อยากวิ่งหรือออกกำลังกายบางคนวิ่งไม่ได้ก็ขอให้เดินขอให้ออกกำลังกาย
อ่า คืออย่างอย่างโปรนี่คือบาดเจ็บ
ใช่
แต่ก็ยัง ยังออกยังมีเวลาไปออกกำลัง
คือรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันทำให้สุขภาพเราดีผมพูดตรงว่าผมออกกำลังกายผมได้เดินเร็วๆแล้วแต่เนี่ยท้องไส้ผมดีนะ
ใช่
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดผมอยู่เฉยๆไม่ออกกำลังกายเนี่ยผมทานอาหารไม่ค่อยลง
อ่า อ่า อ่าใครมีปัญหาเรื่องนี่เรื่องเรื่อง เรื่องท้องไส้กรดไหลย้อน
ใช่ ใช่
ทานอาหารนะนี่
คือผมบอกก่อนว่าผมเนี่ย หิวก็ทานนะครับไม่ใช่ว่าโอเคอาจจะติดติดทฤษฎีของหมอนิดนึงว่าหิวก็ทานเอ่อหรือถ้าเกิดไม่มีอะไรกินก็ต้องหาอะไรใส่ไปในท้องเพื่อไม่ให้น้ำย่อยมันกัดกระเพาะเพราะนั้นผมเป็นคนกินอาหารที่ไม่ตรงเวลาแต่หิวแล้วทานเพราะนั้นผมก็เลยไม่เป็นกระเพาะอีกเลย
อืม อืม
เพราะนั้นเราเป็นคนทำงานแบบนี้เราต้องเข้าใจท้องไส้ตัวเราเองด้วยว่าเราควรจะรับประทานแบบไหน
อืม
ครับผม
แล้วนิดนึงโปร คู่นี้เพกาซัสเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมี
อ่าโอเค ผมขออนุญาตนะครับ อ่า
insert
คู่นี้ตั้งแต่ที่นักวิ่งสวหรือหมอให้มารอนะครับผมผมก็ได้เดินเดิน
insert insert
speed เร็วพอพอสมควรขึ้นเขาขึ้นเนินที่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรเขาที่ศรีราชา ผมว่า พื้นเนี่ยมันก็มันก็โอเคแต่ด้วยความความนุ่มเนี่ยยังสู้รุ่น Zoom Fly ไม่ได้เพราะฉะนั้น
สุดไฟใส่
Zoom Fly จะจะจะนุ่มกว่าเพราะฉะนั้นรุ่นนี้อาจจะแบบกระด้างไปนิดนึงแต่แต่ด้วยความที่เขาเขาเอ่อมีพื้นที่กว้างเพราะฉะนั้นโอกาสที่เท้าผมจะปิ้นหรือพลิกเนี่ย
โปเท้าเท้าบานใช่ไหม
มันน้อยกว่า เท้าไม่ไม่ไม่เท้าพอดี
ใส่ใส่สบายไหม
เขาเป็นคนเท้ายาว
รัดไหม
เท้ายาวเท้ายาวไม่รัดครับไม่รัดไม่รัดครับสบาย
รัดไม่รัดนะ ระบายดี
ระบายดีระบายดีแล้วก็รู้สึกว่าเออผมพูดตรงๆเลยว่า รองเท้าอ่ะถ้าสมมุติคุณใส่แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ไม่สบายคุณก็เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคุณใส่แล้วคุณคุณสบายคุณก็ใส่ไปถ้าเพราะว่าอย่างผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าที่ช่วยในการวิ่งแข่งขันเพื่อเอาเอาเวลาหรือเอาเอาเหรียญ
อืม
ครับ
ผมแค่รองเท้าฟรีแล้วมีวิ่งก็จบแล้ว
<laughs> เอาคู่นี้
สรุป
Nike
อ่า
Nike Thailand นะครับ
อ่า Nike Thailand ครับ
โอ้เก้านะครับเก้าโลกเบี้ยวนะฮะ
สนใจสนใจให้ผมลองรีวิวได้ได้เลยครับ Nike Thailand ครับ
ครับ
เอา
อ่ะ
ผม
ง่ายๆอย่างนี้
เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
วันนี้นะครับนักวิ่งสวนะครับ ที่เคยบาดเจ็บด้วยนะฮะแต่ก็ยัง
และที่บาดเจ็บอยู่แต่ยังยังยังเป็นการวิ่งการเดินที่ได้
อ่า ยัง อ่าเพื่อสุขภาพ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ
เป็นยาพิเศษถูกต้อง
ใช่ครับ
นะฮะอยู่ที่ตัวเรา
อ่า
นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืม subscribe
อย่าลืมติดตาม Subscribe ครับนี่ครับ
ครับผม
กดไลค์กระดิ่ง
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ